พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก ประกาศกเยเรมีได้กล่าวถึงการถูกสบประมาทและประสบการณ์ความลำบาก ที่ทำให้คนทั้งหลายมองว่า ท่านถูกหลอกให้มีความเชื่อในพระเจ้า แต่พระองค์กลับทำให้ท่านต้องเผชิญความลำบาก และพวกเขายังแน่ใจว่าจะสามารถเอาชนะเยเรมีได้ เพราะพระเจ้าไม่ได้แข็งแรงหรือมีอำนาจเหนือกว่าพวกเขา พระองค์ไม่ได้ทรงหลั่งพระจิตของพระองค์ให้กับเยเรมี เราจึงได้เห็นถึงความคิดของคนสองกลุ่มที่ต่างกัน กลุ่มหนึ่งมีความเชื่อมั่นคงในพระเจ้าแม้เมื่อถูกทดลอง แต่คนอีกกลุ่มหนึ่งไม่เชื่อและทดลองพระเจ้า ความคิดของพวกเขาจึงเป็นสภาพแห่งการถูกทดลอง และยังคงเกิดขึ้นกับคริสตชนที่ต้องดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้า ที่หลายๆครั้งเมื่อเหตุการณ์ต่างๆไม่เป็นไปตามที่ปรารถนา เขาก็มีความไม่แน่ใจว่าจะยังคงติดตามพระเจ้าต่อไปหรือไม่ สิ่งที่พระเจ้าทรงทำต่อผู้มีความเชื่ออย่างเยเรมีและเราแต่ละคนคือ ทำให้ทุกเรื่องสามารถผ่านพ้นไปด้วยดี เราจึงค่อยๆคิดพิจารณาว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตและหน้าที่ของเรานั้น ได้เป็นไปตามแนวทางของพระเจ้าซึ่งพระองค์ทรงทำมาอย่างยาวนานหรือไม่ เพราะเมื่อเราอ่อนแอและไม่รู้ว่าจะทำอะไร หรือต้องประสบความลำบาก และมีความกลัว จนรู้สึกเหมือนว่าจะไม่สามารถผ่านพ้นมันไปได้ แต่วันนี้เราก็ยังคงมีชีวิตที่อยู่รอดปลอดภัย คริสตชนจึงต้องเตือนกันและกันเสมอว่า เรายังคงต้องมีความเชื่อว่า พระเจ้าจะทรงปรารถนา ให้เราได้รับความดี และพระองค์จะทรงประทานพระหรรษทานช่วยเสมอ ดังที่ประกาศกได้รับพระหรรษทานช่วยให้ท่านมั่นใจ เยเรมีได้พบกับพระหรรษทานและพลังอันยิ่งใหญ่ในพระเจ้า พระองค์ทรงช่วยให้ท่านยังคงสามารถปฏิบัติงานของพระเจ้าต่อไป ท่านไม่ได้ล้มเลิกภารกิจเมื่อถูกผจญหรือการต่อต้าน แม้ต้องได้รับความเจ็บปวดทางร่างกายและจิตใจ ท่านวางทุกสิ่งไว้ในพระเจ้าและวางใจในพระองค์ คริสตชนอาจจะถูกทำให้พบความเจ็บปวดในเวลาที่ต้องทำหน้าที่คริสตชน จงอย่าเลิกหรือหยุดทำ แต่ปล่อยให้ทุกสิ่งได้อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าด้วยความวางใจ เพราะพระเจ้าจะทรงจัดการกับทุกสิ่งอย่างแน่นอน เยเรมีได้พบความช่วยเหลือจากพระเจ้า พระองค์ทรงพระอานุภาพ พระเจ้าทรงต่อสู้แทนท่าน คริสตชนที่มีพระเจ้าจึงสามารถกล่าวได้ว่า ใครที่ต้องการเอาชนะเรานั้นก็ต้องเอาชนะพระเจ้าของเราให้ได้ก่อน เพราะผู้ที่คิดร้ายย่อมสะดุดล้ม พระองค์จะทรงตอบโต้แทนเรา การดำเนินชีวิตที่มีพระเจ้าทรงประทับอยู่ด้วยนั้น นำสู่ความสมบูรณ์ เพราะเราจะมีทั้งพระพร ความช่วยเหลือ ความบรรเทาและความสุขสบาย จงให้พระเจ้าเป็นผู้คุ้มครองปกปักรักษา จงมอบตนเองอยู่ภายใต้พระเจ้า เพราะพระองค์ทรงสัญญาที่จะดูแลทุกคน เพื่อให้กิจการต่างๆของพระองค์สำเร็จตามพระประสงค์ และเผยถึงพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ ที่ผู้ร่วมกิจการกับพระองค์จะได้รับร่วมกับพระองค์ คริสตชนจงทำอย่างเยเรมีที่ทูลเสนอคดีของท่านให้พระเจ้าทรงทราบ วอนขอให้พระองค์ทรงช่วย เพราะพระเจ้าทรงช่วยชีวิตที่ขัดสนให้พ้นจากมือของผู้ทำความชั่วร้ายเสมอ วันนี้ให้เราภาวนาว่า โปรดรับการถวายตัวของลูกแด่พระองค์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า ลูกวางใจในพระองค์ผู้ทรงพระอานุภาพ
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารักสิ่งเหล่านั้น หันชีวาหันรักบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด